สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับเมโลเองจ้า เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมราชาอสูรคิบุซึจิมุซัน ถึงต้องปลอมตัวสลับร่างไปมาด้วยล่ะ แล้วร่างต่างๆที่มุซันใช้แฝงตัวมีกี่ร่าง แล้วแต่ละร่างมีไว้เพื่ออะไรบ้าง ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย เย้ ต้องบอกก่อนนะ ว่าอสูรทั่วไปจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างไปมาได้ชำนาญแบบมุซัน เป็นความสามารถส่วนบุคคลของราชาอสูรเท่านั้น อสูรตัวไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าลอกเลียนแบบล่ะ ถึงแม้อสูรบางตัวอาจจะสามารถเปลี่ยนร่างได้ก็จริง แต่แน่นอนว่าไม่เก่งเท่ามุซันนะ หรือถ้าเปลี่ยนจากร่างผู้ใหญ่เป็นเด็ก ก็จะอยู่ได้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ซึ่งร่างที่มุซันเคยแปลงและมีบทบาทเด่นๆนั้น ก็จะมีด้วยกัน3ร่าง ร่างแรก โดยปกติแล้ว เราจะเห็นมุซันมักจะอยู่ในร่างของชายหนุ่มรูปงาม มีลักษณะสูงโปร่ง ผิวขาวซีด มีผมสีดำหยักศก ในตาสีแดงตัดกับผิว พอบรรยายแบบนี้ยังกับหลุดมาจากพระเอกนิยายเลย
君の虜になってしまえばきっと。
ซึ่งร่างนี้จะเป็นร่างที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นเป็นร่างแรกเลย เห็นกันแบบเต็มๆตาตั้งแต่ EP 7 บอสอะไรออกมาเร็วขนาดนี้เนี่ย ซึ่งในส่วนของการแต่งตัวนั้น บอกเลยว่าเท่ ดูดี มีสไตล์ นี่มันไมเคิลแจ็คสันแห่งคิมิสึชัดๆ ซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่มุซันใช้บ่อยมาก โดยจะใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆ ในสถานที่ที่ร่างผู้หญิงเข้าไม่ถึง อย่างเช่นการแอบไปฆ่าสามีคุณเล แล้วตีเนียนเข้าไปจีบ ซึ่งตระกูลของคุณเลเป็นตระกูลที่มีหน้าตาอย่างกว้างขวาง น่าจะเหมาะกับการแฝงตัวและเก็บข้อมูลเป็นอย่างมาก ถึงแม้มูซันจะสามารถแฝงตัวโดยปลอมมาเป็นสามีของคุณเลได้เลย แต่ที่ไม่ทำก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวจะดูไม่เนียน อยู่กลางแดดก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะโป๊ะเอา ก็เลยมาตีเนียนจีบ น่าจะดูสงสัยน้อยกว่า อีกทั้งยังมีหน้าที่สำคัญอย่างการจัดหาเงินทุนต่างๆ ต่อให้เป็นอสูร แต่อยู่ในโลกมนุษย์ก็ยังต้องใช้เงินอยู่ดีสินะ ซึ่งการจัดหาเงินทุนที่ว่าก็รวมถึงการเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งที่ทำเกี่ยวกับการส่งออก ซึ่งสินค้าที่มุซันส่งออกก็น่าจะรวมถึงไหของเกียโกะด้วยนะ ทั้งสวย ขายได้แพง และที่สำคัญคือฟรี ของดีขนาดนี้จะพลาดได้ไง ต่อไปร่างที่2ที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นในอนิเมะตอนที่ 26 ซึ่งร่างนี้จะเป็นร่างอาเจ๊เกอิชาโผล่ออกมาทีแรกก็ถึงกับงง นี่มันใครกันเนี่ย แต่พอพูดเท่านั้นแหละ
頭を垂れてつくばえ。
รู้เลยว่าคือมุซันเจ้าเก่าเจ้าเดิม เห็นสวยๆอย่างนี้แต่ยังคงความโหดเอาไว้ โผล่มาแป๊บเดียวก็เล่นจัดการข้างแรมสลาบคาบ ซึ่งร่างนี้ปกติแล้วมุซันจะมีไว้เพื่อรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงิน ซึ่งดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้ก็เป็นความหวังอีกอย่างของมุซัน ที่ทำให้สามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้ แต่มุซันไม่ได้ใช้แค่ร่างเกอิชาเพื่อรวบรวมข่าวสารอย่างเดียวหรอกนะ ถ้าจะรวบรวมข่าวสารก็ใช้ร่างผู้ชายก็ได้นี่ จะแปลงมาเป็นร่างเกอิชาสุดแซ่บคนนี้ทำไม ซึ่งอีกหน้าที่หนึ่งของร่างนี้ก็คือการออกคำสั่งมนุษย์ให้ตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินในช่วงกลางวันยังไงล่ะ
Wow.
หรือที่แปลงเป็นร่างนี้อาจจะเพื่อหว่านเสน่ห์ให้มนุษย์ช่วยหาหรือเปล่านะ แปลงมาซะสวยเลย ใครโดนร่างนี้ตกเป็นต้องตามหาอย่างสุดความสามารถแน่ๆ ซึ่งถือว่ามุซันมาได้ถูกทางมากๆ ที่ใช้มนุษย์ไปหาดอกฮิกังสีน้ำเงินในช่วงกลางวัน เพราะดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้จะบานแค่ช่วงกลางวันเท่านั้น แต่บานไม่กี่นาทีดอกก็จะหุบไป ก็เลยหาแค่ไหนก็หาไม่เจอสักที เป็นร่างที่มาถูกทางมากๆ เหลือแค่หาตำแหน่งที่ดอกไม้บานแค่นั้นเอง ร่างที่3ร่างเด็ก เป็นร่างที่มุซันใช้ปลอมตัว โดยใช้ชื่อว่าโทชิคุนิ ร่างนี้ถ้าคนที่ไม่ได้อ่านมังงะ ก็คงจะยังไม่รู้จัก แต่ย่านเลืองลมมาเมื่อไหร่ก็คงได้เห็นกันแน่ๆ ซึ่งร่างนี้จะอยู่ในมังงะตอนที่ 67 เห็นเด็กๆอย่างนี้ แต่กลับมีหน้าที่สำคัญเกินคาด ซึ่งหน้าที่ของร่างนี้ก็คือการหาสถานที่สำหรับสร้างยาที่ทำให้เอาชนะดวงตะวันได้ ก็คือหาสถานที่ทดลองยานั่นแหละ หลายคนอาจจะงงว่าใช้ร่างเด็กตัวแค่นี้ไปหาสถานที่ทำยาเนี่ยนะ มันจะไปหาได้ยังไง บอกเลยว่ามูซันหาได้จริงๆ แต่วิธีนั้นซับซ้อนมาก ขั้นแรกมูซันจะใช้ร่างเด็กตัวกระเปียกนี่แหละ ในการปลอมตัวเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าของบริษัทที่สามารถสร้างยาได้ ซึ่งบังเอิญเจ้าของบริษัทคนนี้ไม่มีลูกพอดี ขั้นตอนต่อไปนั้นก็ง่ายๆเลย ก็แค่ทำตัวเป็นเด็กดี ขยันและฉลาด จากนั้นเจ้าของก็จะยกกิจการให้สืบต่อ แค่นี้ก็ได้สถานที่ชั้นนำในการทดลองยาแล้ว
Wow.
เป็นวิธีการที่ซับซ้อนแต่รอบคอบมาก และระหว่างเนียนอยู่ในครอบครัวนี้ ก็ยังสามารถอ่านหนังสือ เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆได้อีกด้วย แต่เนียนเป็นเด็กธรรมดาเฉยๆ ก็คงถูกจับโป๊ะได้แน่ๆว่าเป็นอสูร มุซันร่างเด็กก็เลยโกหกพ่อแม่บุญธรรม ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคผิวหนัง ทำให้ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ในตอนกลางวัน แค่นี้ก็หมดห่วงเรื่องต้องออกด่านแล้ว เนียนอยู่กับครอบครัวได้ แถมยังได้สถานที่ทำยา และฮุบสมบัติไปด้วยในตัว ไม่ธรรมดาจริงๆ เด็กคนนี้ ถึงหลักๆร่างที่มุซันใช้เพื่อแฝงตัวจะมี3ร่างก็จริง แต่จริงๆแล้วมุซันมีหลายร่างกว่านี้มาก อย่างเช่นร่างเศรษฐี จริงๆแล้วมุซันเคยมีวีรกรรมแปลงร่าง เพื่อสวมรอยเป็นเศรษฐีที่เขาเคยฆ่ามาแล้ว เพื่อรวบรวมข้อมูลและส่งเงินทุนของเศรษฐีคนนี้มาเป็นของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีร่างตอนช่วงศึกครั้งสุดท้ายอีก แต่ร่างนี้ไม่ได้เป็นร่างที่ใช้เพื่อแฝงตัวนะ บูล้วนๆเลย เมโลขอไม่พูดถึงนะ ไปรอติดตามกัน และอาจจะมีอีกหลายร่างเลยที่ไม่ได้เปิดเผยออกมา หรือไม่แน่ คนที่คุณกำลังอยู่ด้วยตอนนี้ อาจจะคือมุซันที่ปลอมตัวมาก็ได้
Q&A
Q&A
พี่เมโลฮะพี่เมโลฮะมีวีรกรรมอะไรของมุซันที่น่าเมาท์มอยบ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วมันก็มีอยู่นะ แต่ถ้ารู้แล้วก็ช่วยเก็บเงียบไว้ได้ล่ะ จริงๆแล้วตอนที่มุซันเพิ่งมาเป็นอสูรใหม่ๆ มุซันเป็นคนที่ปากร้ายมากๆ ร้ายขนาดที่ว่าทำเอาภรรยาที่แต่งเข้าบ้านฆ่าตัวตายไปถึง5คนเลยล่ะ
頭を垂れてつくばへ。
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกัน